ครับสวัสดีครับผมธรรมรงค์ราชามุสิกะนะครับอุปนายกสมาคมการผังเมืองไทย และคณะกรรมการกฎบัตรไทยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่หาดกะตะนะครับ วันนี้มาประชุมนะครับเรื่องของกะรน Wellness Sandbox นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกะรน Wellness Sandbox เนี่ยเราจะ develop มาจากเรื่องของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับแต่บังเอิญว่างานของทางสมาคมการผังเมืองไทย และก็ กรรมการกฎบัตรไทยเนี่ยนะครับร่วมกับทางมหาลัยสงขลานครินทร์นะครับเราได้จัดโครงการ wellness ขึ้นนะครับเป็น wellness ที่พัฒนาขึ้นที่บริเวณ อ่าวไทยและอันดามันนะครับโดยเริ่มเดิมทีเนี่ยเรามีการประชุมกันมา ถ้าจะนับถึงตอนนี้ก็เป็นเวลาเป็นปีแล้วนะครับโดยเริ่มประชุมกันมาเนี่ย10 กว่าครั้งแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่10 15 ซึ่งวันนี้นะครับมีการประชุมกันที่ บริเวณเทศบาลตำบลกะรนนะครับในเรื่องของกะรน Wellness Sandbox นะครับว่าเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นนะครับหลังจาก วิกฤตโควิดเนี่ยมันจะเป็นปัญหาไปทั่วโลกเลย รวมถึงภูเก็ต แล้วก็พื้นที่กะตะกะรนเราด้วยนะครับ วันนี้ทางโครงการทางปปท.แล้วก็สอวชนะครับจึงได้สนับสนุนนะครับให้เราทำโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ในพื้นที่ของกะรนแซนด์บ็อกซ์เป็นกะรน Wellness Sandbox นะครับเพื่อยกสมรรถนะทางสุขภาพของประชาชน และก็เป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจในกะรนของเราด้วยนะครับ วันนี้ก็นับว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ได้มาประชุมกันพูดคุยกับพี่น้องชาวกะรนนะครับ รวมทุกภาคส่วน ทั้งนายกเทศมนตรีนะครับมหาลัยสงขลานครินทร์นะครับ วิทยาเขต ภูเก็ตนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการนะครับของ The Beach ก็เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ประกอบการโรงแรมอีกหลายภาคส่วนนะครับ รวมทั้งพี่น้องทุกภาคส่วนประชาชนในกะรนด้วยนะครับ ได้มาประชุมเป็นการประชุมครั้งแรกในพื้นที่กะรนนะครับ เพื่อที่จะทำความเข้าใจกันก่อนว่า ในบริเวณพื้นที่ที่เป็น กะรน Wellness Sandbox ของเราเนี่ยเราจะเดินไปทิศทางไหนอย่างไรเพื่อที่ฟื้นฟูเศรษฐกิจในเมืองของเราให้เกิดขึ้นนะครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญ ปัจจุบันนี้นะครับเราต้องยอมรับกันโดยดีว่าทางภูเก็ตของเราหลังจากที่มีสถานการณ์โควิดเนี่ย เศรษฐกิจหลายแสนล้านนะครับ หลายแสนล้าน ตอนนี้แทบจะไม่มีเลยนะครับ เศรษฐกิจ จะฟื้นตัวได้อย่างไร เราจะต้องมาคำนึงถึงเรื่องของสุขภาพ เรื่องการท่องเที่ยวภายในพื้นที่ภูเก็ตของเรานะครับ สิ่งที่จะเรียก พี่น้อง นักท่องเที่ยวของเราไม่ว่าจะเป็นชาวไทยต่างประเทศกลับมาเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญมาก โดยเฉพาะการท่องเที่ยวปัจจุบันจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ทุกคนนะครับหลังจากที่เราทำงานกันมาเหน็ดเหนื่อยกันมาแล้วมาเจอสถานการณ์วิกฤตเนี่ยการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเนี่ยจะเป็นการท่องเที่ยวอีกรูปแบบใหม่ที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของกะรน Wellness Sandbox ของเรานะครับ ซึ่งเราก็จะมีรูปแบบแพลตฟอร์มต่างๆ แต่ก็ต้องยอมรับว่า ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเป็นพื้นที่จะกลายเป็นต้นแบบของประเทศนะครับ ตอนนี้เราก็มีภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วก็จะกระจายไปทางอ่าวไทยนะครับทางสมุย ทางเกาะพะงันทางซีกโน้นด้วยนะครับ หลาย ๆ พื้นที่ด้วยกัน พอหลังจากนี้ไปนะครับเราก็จะ เริ่มพัฒนาในพื้นที่กะตะกะรนภูเก็ตนะครับ ไปทาง ภาคอ่าวไทยทางซีกโน้น แล้วก็จะขึ้นไปทางริเวล่าก็คือแถว ชะอำเพชรบุรีประจวบนะครับ แล้วก็จะข้ามไปทางพื้นที่ EEC ทางฝั่ง ทางภาคตะวันออกของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ขึ้นไปทางเชียงใหม่ นี่คือโครงการที่เราจะปรับปรุงฟื้นฟูเศรษฐกิจกลับมาโดยการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในพื้นที่ประเทศเรานะครับ วันนี้ก็ได้ว่าเป็นโอกาสอันดีที่ทาง มหาลัยสงขลานครินทร์นะครับ แล้วก็ผู้ประกอบการ ภาคโรงแรมภาคธุรกิจต่างๆ ที่ได้มาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ เป็นการพูดคุยกันครั้งแรก ผมเชื่อว่าด้วยบรรยากาศการท่องเที่ยวบ้านเราตอนนี้นะครับ กำลังจะฟื้นตัวกลับมา ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หรือกะรนเวลเนสแซนด์บ็อกซ์ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ จะเป็นการพัฒนาร่วมกันทุกภาคส่วน และจะเป็นการเชิญชวนพี่น้องชาวนักท่องเที่ยวนะครับ เพื่อสุขภาพกลับมาเที่ยวในภูเก็ต เพื่อที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจในระดับฐานรากของภูเก็ตของเรานะครับ ก็ต้องยอมรับกันนะครับว่าการท่องเที่ยวเป็นปัจจัยสำคัญของพี่น้องนะครับ ชาวภูเก็ตชาวกะรน การท่องเที่ยว ถ้าจะให้ฟื้นฟูขึ้นมาอย่างจริงจังต้องเน้นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ ท่านผู้ที่ได้รับฟังอยู่ขณะนี้นะครับรับชมอยู่ขณะนี้ มีความสนใจที่จะเข้ามาเที่ยวภูเก็ต เรากำลังจะเปิดพื้นที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับเข้ามาแล้วเดือนตุลาคมวันนี้ดูเหมือนว่าเราจะขยับไปเป็นวันที่ 15 นะครับ จะสมบูรณ์แบบ 15 ตุลาคมนะครับ เป็นการเปิดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเข้ามาเที่ยวในพื้นที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์โดยเฉพาะกะรนเวลเนสแซนด์บ็อกซ์ของเราครับ
ก็เป็น ข่าวดีสำหรับคนภูเก็ตนะฮะก
ใช่ครับ เป็น็ข่าวดีสำหรับคนภูเก็ต
ใครที่อยู่ภูเก็ตหรือว่านักท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณแถวรอบนอกนะฮะหรือว่าจังหวัดอื่นๆก็คือว่าโครงการนี้ก็คือเป็นต้นแบบนะก็คือเป็นโมเดล
ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ เป็นโมเดลเป็นต้นแบบ
นะเพื่อจะให้จังหวัดอื่นได้ไปต่อยอด
ใช่ครับ
นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยนะฮะที่ได้มาพูดคุยนะฮะเกี่ยวกับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หรือว่า
ครับ
กะรนนะฮะเวลเนสแซนด์บ็อกซ์นั่นเองนะฮะ
ครับ ครับผมครับ
ก็คือเรื่องสุขภาพ
ครับ
ตอนนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ใช่ครับ
นะฮะไม่ว่าท่านจะเป็นคนแก่เด็กอะไรก็แล้วแต่สุขภาพต้องมาก่อน
สุขภาพมาก่อน
ณตอนนี้นะฮะวันนี้ขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ